ผมมาหาปู่กับย่าครับมื้อนี้ยายวิพาน้องภูริมาหาปู่กับย่าเพิ่นอยู่ที่นครพนมเดือนนึงก็สิมาประมาณเทื่อสองเทื่อนี่แหละมาฮอดย่าเพิ่นก็เตรียมของเล่นให้เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็เตรียมของกินไว้ต้อนรับหลายขนาดเลยจ้าหนึ่งในนั้นก็สิมีแกงหอยเชอรี่สีทองปู่ของน้องภูริเพิ่นได้เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองไว้ตั้งเท่าไหร่บ่แล้วก็เลี้ยงกบนำมื้อนี้ก็เลยมีเมนูกบยัดไส้มานำจ้ากบยัดไส้ยัดอั่วสุเจ้าเคยกินอยู่บ่จักว่าสิเอิ้นว่าจังไดเนาะแล้วแต่ไผสิเอิ้นบางคนก็บอกว่ากบทรงเครื่องว่าซั่นส่วนพี่บูก็ตามมาทีหลังแล้วก็ได้ซื้อตำบักหุ่งมาพร้อมตำบักหุ่งจ้าทุกคนฟังบ่ผิดดอกแต่ว่ามีแต่บักเผ็ดหลายหลายเพราะว่าพี่บูเพิ่นหันมักกินเผ็ดแห้งอยู่นครพักใหญ่ๆเฮาก็กลับมาบ้านเนาะกลับมาบ้านก็เห็นฝนตกแบบนี้แหละจ้าทุกคน
นม แล้วก็
สองสามมื้อนี้ฝนตกแห้งๆพายุเข้ามันก็เลยตกทางกลางเว้นแล้วก็กลางคืนนำฝนตกแบบนี้ก็ดีไปอย่างเนาะเย็นชุ่มฉ่ำดีแต่ก็เสียอีกอย่างนึงก็คือมันเฉอะแฉะจ้าเวลาฝนตกเฮือนของยายวิก็ย่างไปใส่มาใส่ลำบากแน่จักหน่อยตกค่ำมาก็เลยถามอิตาเวทว่ามื้อนี้เฮาสิเอ็ดหยังกินมื้อนี้ได้เนื้อมาหลายๆยายวิก็เลยเสนอว่าเอ็ดเนื้อต้มเค็มเป็นหยังข้าวคั่วที่เฮาคั่วว่างขายอยู่ในร้านมื้อนี้มันเบิดเนาะยายวิก็เลยคั่วข้าวคั่วนำข้าวคั่วอยู่ที่ร้านก็ขายดีดีจ้ะทุกคนเพราะว่าเฮาคั่วเอาเองมันหอมเนาะคนก็เลยนิยมมาซื้ออยู่ที่ร้านของยายวิฝั่งทางนั้นอิตาเวทแล้วกำลังปรุงเนื้อต้มเค็มของเราอยู่พะโล้กับเนื้อต้มเค็มนี่ก็เอ็ดลักษณะคล้ายๆกันตัวของยายวิยายวิมักต้มเค็มหลายกว่าพะโล้แต่ว่าเขาให้ยากอย่างเนาะเขาให้บอกเราอิตาเวทแล้วก็จัดให้เบิดจ้าวิธีการปรุงของมันก็สิปรุงลักษณะของพะโล้เลยเพียงแต่เฮาบ่ได้ใส่เครื่องพะโล้ลงไปเนาะเขาก็เลยเอิ้นว่าต้มเค็มคือสูตรของอิตาเวทเด้อคนอื่นต้มแบบใดบ่ฮู้ใส่น้ำตาลชูรสซีอิ๊วขาวภูเขาทองแล้วก็เกลือนำแค่นี้ก็เป็นอันว่าจบเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำเคี่ยวได้สักพักเฮาก็เอาเนื้อที่เฮาสิต้มเทลงไปเลยจ้าจากนั้นเฮาก็เอาน้ำเติมลงไปแล้วก็ตุ๋นจ้าทุกคนตุ๋นจนเปื่อยไปเลยและมื้อนี้อิตาเวทแล้วก็สิใส่ไข่ลงไปนำเนาะเพราะว่าเด็กน้อยสิมักไข่เป็นพิเศษไข่พะโล้ไข่ต้มเค็มนี่เด็กน้อยมักมักจ้าทุกคนถามกินซุมื้อเลยบ่แม่นมีแต่เด็กน้อยได้ที่มักผู้ใหญ่ก็มักจ้ายายวิก็เลยเอาไข่ต้มลงไปหลายแน่จักหน่อยเนื้อก็สิใช้เวลาดนแน่จักหน่อยมันจังสิเปื่อยเฮาก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจ้ากับข้าวอยู่ที่บ้านบ่ว่าเวลาใดเฮาก็ต้องมีสองเมนูเป็นหลักก็เลยสิผัดผักจักหน่อยจ้ายายวิมื้อนี้ก็เลยสิผัดผักกาดขาวปันเด็กน้อยกินนำผัดผักกาดขาวน้ำมันหอยใส่หมูนิดนึงแล้วก็ใส่กุ้งนำจ้าเพราะว่าน้องมักเฟืองเพิ่นมักกินอีหยังที่เป็นผัดแล้วก็มีน้ำพร้อมเวลาเพิ่นสิกินเนาะเพิ่นก็สิตักน้ำกอยกันกับข้าวเจ้าถ้าเอ็ดเมนูลักษณะนี้เพิ่นสิกินข้าวได้บักหลายๆเลยตุ๋นเนื้อต้มเค็มไว้ตั้งแต่ยังบ่ทันได้คำเนาะจนป่านนี้มื้อตื้อๆจึงได้กินพอดีมื้อนี้อิตาเวทเราได้เนื้อมาหลายเนาะบ่รู้ว่าสิเอ็ดอีหยังกินยายวิก็เลยเสนอเนื้อต้มเค็มไปเลยมันสิเป็นส่วนกระดูกมันซะส่วนหลายเนาะส่วนเนื้อมันหันยายวิสิเอ็ดก๋วยเตี๋ยวมื้ออื่นจักหลายบ่หลายเนาะจนว่าได้เอ็ดก๋วยเตี๋ยวพุ่นนะอันนี้ก็สิเป็นเมนูตอนค่ำจ้าเดี๋ยวสิเอิ้นยายปุ้งเพิ่นมากินนำเสร็จเรียบร้อยจ้าพร้อมเสิร์ฟอิตาเวทเป็นคนเสิร์ฟคือเก่าเนื้อต้มเค็มจะออกเป็นลักษณะนี้แหละจ้าคล้ายๆพะโล้เลยแต่ว่าไม่ได้ใส่เครื่องปรุงพะโล้มันก็เลยบ่ขิวเครื่องปรุงพะโล้เนาะรสชาติกลมกล่อมไม่เหม็นกลิ่นพะโล้แซ่บจ้าทุกคนส่วนผักผักกาดขาวก็เสร็จเรียบร้อยจ้าอันนี้ก็คือผัดเด้อจ้าบ่แม่นแกงตอนผัดบ่ได้ใส่น้ำเด้อแต่ว่าน้ำห
ส่วน อันนี้
ลายๆ เพราะว่าน้ำผักกาดขาวมันออกเนาะ ก็พอดีเลยได้เมนูซดน้ำแล้ว <laughs> เสร็จเรียบร้อยสองเมนูแล้วจ้า พร้อมที่จะกินแล้วเด้อบาดนี้ ผัดผักกาดขาวน้ำเยอะๆ เห็นว่าแบบซี้ก็แซ่บอยู่เด้อ รสชาติกลมกล่อมดี กับเนื้อวัวต้มเค็มจ้าทุกคน แซ่บๆ มาเด้อจ้า กินนำ ขาดบ่ได้เลยก็คือพริกน้ำปลาจ้า เอามากินกับเนื้อต้มเค็ม ส่วนพี่ปาล์มเพิ่นก็ตักไปกินอยู่ในร้านจ้า เพราะว่าเพิ่นสิกินไปนำแล้วก็ขายของไปพร้อม ตักเอาแต่กุ้งเนาะพี่ปาล์มเนาะ จ่งไว้คนอื่นกินแหน่เด้อ ส่วนตัวของบ้านของยายวินี่อาหารทะเลก็สิบ่ปานใด บ่ว่าสิเป็นกุ้งหรือปลาหมึก เด็กน้อยก็สิกินนิดเดียว ที่เห็นส่วนหลายก็สิเป็นกุ้งแช่น้ำปลา สิเป็นกับแกล้มซะมากกว่า อันนั้นก็สิเป็นเมนูของพี่บูเพิ่นดอก ค่ำมาแลงมาก็ล้อมวงกินข้าวคือเก่าจ้าทุกคน ชีวิตของเฮาเนาะ ความสุขก็มีแค่นี้แหละ พี่โดกับน้องเฟื่องก็กินไข่พะโล้จ้า เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่เด้อจ้า คลิปหน้า แค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า